มาม่าเผ็ดสไตล์เกาหลีสูตรลดต้นทุน ทำซอสเผ็ดเองแบบง่ายๆ และวิธีต่อยอดทำขายเพิ่ม Topping ต่างๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เริ่มที่การทำซอสเผ็ดสไตล์เกาหลี ใช้โคชูจังหน้าตาแบบนี้นะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีขายแมคโครมีขาย ใช้โคชูจัง 50 กรัมหรือ 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง ตามด้วยพริกเกาหลีแบบป่น 15 กรัม หรือ 3 ช้อนโต๊ะป้าใช้แบบป่นละเอียดนะ ซื้อมาจากแมคโครถุงนี้ 167 บาท ป้าหนูใช้พริกป่นไทยได้ไหมอ่ะ มันก็น่าจะใช้แทนกันได้ละค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าความเผ็ดเอยรสชาติเอยกลิ่นเอยมันไม่เหมือนกันนะคะอีกอย่างป้าว่าพอใส่พริกป่นเกาหลีลงไปแล้วเหมือนกับว่าตัวพริกอันนี้ค่ะมันจะทำให้ซอสดูข้นแล้วก็น่ากินขึ้นด้วย อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ ถัดมาใส่ผงปรุงรสลงไป 25 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะป้าเลือกใช้เป็นผงปรุงรสไก่ ใส่น้ำลงไป 50 ml ให้เลือกใช้เป็นน้ำดื่มหรือน้ำต้มสุกนะ น้ำมันหอย 40 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 30 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง วัตถุดิบตัวสุดท้ายแนะนำให้หาซื้อมาใช้เลยนะคะ นั่นก็คือตัวซอส Capsaicin ตัวนี้นะ เขาจะช่วยให้ตัวซอสมาม่าเกาหลีของเราเนี่ยมีความเผ็ดร้อน มันไม่ได้เผ็ดเหมือนพริกป่นนะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเผ็ดแบบมาม่าเกาหลีอะค่ะ ใครหาซื้อไม่ได้มีพิกัดให้ในช่องคอมเมนต์นะคะ ขวดนี้ป้าซื้อมา 290 บาท แต่จะบอกว่าขวดหนึ่งใช้ได้นานมากๆ เพราะว่ามันใช้แค่นิดเดียวอย่างป้าจะทำไม่เผ็ดมากนะคะ 1 สูตรเนี่ยป้าจะใส่แค่ครึ่งช้อนชาเท่านั้นเอง ใครชอบเผ็ดกว่านี้เพิ่มได้แต่อย่าเพิ่มเยอะนะคะ เตือนไว้ก่อนมันเผ็ดจริง เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำไปใช้งานได้เลยป้าหนูไม่มีโคชูจัง ไม่มีซอส Capsaicin เนี่ยมีสูตรอื่นอีกไหมมีนะคะ เดี๋ยวแถมให้ท้ายคลิปนะใจเย็นๆ แต่สูตรที่แถมให้มันไม่อร่อยเท่าสูตรนี้เด้อ ซอสตัวนี้ถ้าใช้ไม่หมดสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาหรือเก็บใส่ถุงรัดยางแล้วแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ 3 วันค่ะ เก็บนานกว่า 3 วันได้ไหมป้า ต้องสารภาพตรงๆว่าไม่ได้ทดลองไว้นะคะ เพราะว่ากินหมดก่อน ซอส 1 สูตรที่เห็นในชามนี้สามารถใช้คลุกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสไตล์เกาหลียี่ห้อที่ใช้ในคลิปได้ 6-8 ก้อน คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่ซอสมากหรือน้อยแค่ไหนอะค่ะในส่วนของเส้นป้าใช้ยี่ห้อนี้นะคะ 1 แพ็ค 10 ก้อน 42 บาท ซื้อมาจากแมคโครเหมือนเดิม ยืนยันคำเดิมนะคะว่าแมคโครไม่ได้จ้างซื้อเองใช้เอง เส้นตัวนี้เขาจะอยู่ในโซนของข้าวสารนะคะ เดินเข้ามานี่เจอแล้ว 1 แพ็ค 42 บาท มี 10 ก้อนก็ตกก้อนละ 4 บาท 20 สตางค์เนาะ นำเส้นลงต้มในน้ำเดือดจนกระทั่งนิ่มตามต้องการ วิธีการต้มสามารถหาอ่านที่ข้างซองได้เลยนะจ๊ะ เมื่อเส้นนิ่มแล้วตักขึ้น สะบัดให้สะเด็ดน้ำเล็กน้อย
แนะนำว่าไม่ต้องสะบัดให้แห้งมาก ป้าว่ามีน้ำนิดๆเนี่ยมันจะคลุกง่ายกว่า
เทเส้นใส่ชามแล้วก็ตักซอสใส่ลงไปเส้น1ก้อนจะใช้ซอสประมาณ
เส้น
20 กรัม ในชามนี้มีเส้น 2 ก้อน ป้าก็จะใส่ซอสลงไปประมาณ 40 กรัม เพิ่มได้ลดได้นะแล้วแต่ชอบ ผสมคลุกเคล้าเส้นและซอสให้เข้ากันถ้วยที่ป้าใช้ใส่มาม่าสไตล์เกาหลีวันนี้จะเป็นถ้วยขนาด 520 ml 1 แพ็คมี 50 ใบซื้อมา 135 บาท สำหรับการบรรจุใส่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวด้านล่างของถ้วยป้าจะรองด้วยผักกาดหอมเล็กน้อย นำเส้นที่คลุกกับซอสแล้วใส่ลงไป ป้าจะไม่ได้ใส่ทั้ง2ก้อนนะคะ1ถ้วยเนี่ยป้าจะใส่เส้นที่คลุกกับซอสแล้วประมาณ1ก้อนครึ่ง ตัวเส้นป้าจะไม่ได้ใส่ให้เต็มถ้วย เพราะว่าต้องเหลือพื้นที่ไว้สำหรับใส่ Topping ด้วยใครจะใส่เส้นเยอะกว่านี้ก็ใส่ได้แต่อย่าลืมคิดและคำนวณต้นทุนให้ดี Topping นี่ก็เลือกทำแบบง่ายๆได้เลยนะคะ อย่างเช่นพวกไข่ดาว ถ้าใครจะทำไข่ดาวขอแนะนำเลยค่ะ กระทะสี่หลุมแบบเนี้ยทอดไข่ดาวสวย ทำทีนึงก็ได้4ฟองไปเลยนะคะ พิกัดกระทะสี่หลุมอยู่ในช่องคอมเมนต์ ตอนทอดเนี่ยก็ใส่เนยหรือน้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะคะ เมื่อไข่สุกตามต้องการแล้วใช้พายบางๆแซะขอบรอบๆแล้วก็ค่อยๆยกไข่ขึ้นใครชอบไข่ดาวแบบสุกๆก็สามารถแซะไข่ขึ้นมาแล้วพลิกกลับด้านแบบนี้ได้
ถ้า
ถ้าใครจะใช้พวกไส้กรอกแฮมโบโลน่าปูอัดก็ให้นำไปลวกหรือนำไปนึ่งสักครู่ก่อนเอาไปใช้งาน หรือจะเอาไปนาบกับกระทะก็ได้ อันนี้สามารถเลือกได้ตามชอบ สำหรับถ้วยแรกป้าจะใส่ Topping เป็นไข่ดาวเห็นไหมไข่ทอดออกมาสวยๆแล้วก็ไส้กรอกตามด้วยสาหร่ายเส้นอันนี้ก็ซื้อที่แมคโครเหมือนเดิมนะคะ สาหร่ายนี่ใส่สัก 1-2 หยุม บีบซอสเพิ่มลงบนไส้กรอกเล็กน้อย คลิปนี้ป้าใช้เป็นมายองเนส แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ปิดท้ายด้วยงาขาวคั่ว เสร็จแล้วจ้าหน้าที่หนึ่ง เดี๋ยวหน้าถัดไปป้าจะใช้เป็นไข่ออนเซนนะคะ การทำไข่ออนเซนก็ง่ายๆเนาะ ใส่ไข่ลงหม้อตามด้วยน้ำที่อุณหภูมิห้องให้ท่วมไข่ เปิดเตาใช้ไฟแรง ต้มสัก 6 นาที เมื่อครบเวลาก็ตักไข่ขึ้นมาแช่ลงไปในน้ำเย็นหรือน้ำแข็งแบบนี้จนกระทั่งไข่หายร้อน ถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่าไข่สุกเกินไปให้ลดเวลาที่ใช้ต้มลง ถ้วยนี้ป้าใช้เป็นไข่ออนเซน1ฟอง แล้วก็ปูอัดฉีกฝอย1แท่ง บีบมายองเนส ใส่สาหร่าย เติมไข่กุ้งนิดนึงอย่าใส่เยอะค่ะแพงมาก ไข่กุ้งนี่จริงๆก็คือไข่ปลานั่นแหละ เดี๋ยวทำให้ดูอีกหน้าหนึ่งเพื่อคิดต้นทุนนะคะ ง่ายๆเลยก็จะเป็นไข่ดาวแล้วก็ยำสาหร่าย ยำสาหร่ายซื้อสำเร็จรูปมานะ แมคโครมีขายร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปมีขาย ถุงหนึ่งก็ประมาณ100กว่าบาทแล้วแต่ยี่ห้อ ตัว Topping ต่างๆด้านบนไปปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมกันเอาเองได้เลยนะคะ อันนี้ทำให้ดูแค่คร่าวๆ ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ เริ่มที่ต้นทุนตัวซอส ต้นทุนวัตถุดิบซอส 1 สูตรจะอยู่ที่ 33 บาท 33 สตางค์ ซอส 1 สูตรใช้คลุกเส้นได้ 6-8 ก้อน เดี๋ยวป้าตีไปว่าคลุกได้ 6 ก้อนนะคะ ถ้าคลุกได้ 6 ก้อน ต้นทุนวัตถุดิบซอสเผ็ดต่อเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 1 ก้อนจะอยู่ที่ 5 บาท 55 สตางค์ต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยแบบที่ยังไม่รวมท็อปปิ้งต่างๆ พวกไข่ไส้กรอกปูอัดยำสาหร่ายไข่กุ้งซอสต่างๆนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ถ้วยละ 21 บาท 33 สตางค์ ถ้าใส่ท็อปปิ้งเป็นไข่ดาวกับไส้กรอกนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะอยู่ที่ 29 บาท 83 สตางค์ ถ้าท็อปปิ้งเป็นไข่ออนเซนปูอัดไข่กุ้ง ต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะอยู่ที่ 28 บาท 83 สตางค์ ถ้าท็อปปิ้งเป็นไข่ดาวยำสาหร่าย ต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะอยู่ที่ 28 บาท 73 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะนู่นนี่นั่น ใครจะทำขายอย่าลืมหาตะเกียบหรือส้อมให้ลูกค้าสักอันหนึ่งนะจ๊ะ ถ้าจะทำขายขายถ้วยละกี่บาทดี จริงๆราคาขายมันขึ้นกับท็อปปิ้งด้านบนด้วยนะคะ อาจจะขายถ้วยละ 55 59 อะไรแบบนี้ ถ้าใครเพิ่มท็อปปิ้งเพิ่มเส้นก็ให้บวกราคาขายเพิ่มขึ้นไป เอางี้นะในเรื่องของราคาขายเนี่ยคิดและพิจารณาด้วยตัวเองได้เลยค่ะ ไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอก คิดต้นทุนทุกอย่างให้เรียบร้อย บวกกำไรที่พอใจแล้วก็ตั้งราคาขายได้เองเลยนะจ๊ะ สุดท้ายเดี๋ยวไปดูตัวซอสสำหรับมาม่าเผ็ดสไตล์เกาหลีแบบไม่ใส่โคชูจัง ไม่ใส่ซอส Capsaicin วัตถุดิบที่ใช้จะมีซอสมะเขือเทศ 75 กรัม ซอสพริก 100 กรัม โชยุ 75 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา พริกไทยป่น 1 ช้อนโต๊ะ พริกป่นเกาหลี 2 ช้อนโต๊ะ ป้าหนูก็ไม่มีพริกป่นเกาหลีเหมือนกันใช้พริกป่นไทยได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ซอสมันอาจจะเหลวกว่าที่ป้าทำนะ แล้วก็ผงปรุงรส 1 ช้อนชาครึ่งจ้า เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็นำไปใช้งานได้เลย ย้ำอีกรอบสูตรนี้ไม่อร่อยเท่าสูตรแรก วัตถุดิบที่ป้าใช้สำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นยี่ห้อประมาณนี้นะคะ